ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มขึ้นฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอยู่กับวิดีโอนี้จนจบเพราะเหรียญเล็กๆที่คุณอาจเคยจับผ่านมือมาแล้วในชีวิตประจำวันเหรียญที่ดูธรรมดาและแทบไม่มีใครเหลียวมองกำลังจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยที่ซ่อนคุณค่าความทรงจำและความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนลองนึกภาพตัวเองในช่วงปลายทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ ประเทศไทยกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงเศรษฐกิจเริ่มขยับผู้คนยังใช้เงินเหรียญในชีวิตประจำวันตลาดสดรถเมล์ร้านโชห่วยเสียงเหรียญกระทบกันในกระเป๋ากางเกงเป็นเรื่องปกติและในบรรดาเหรียญเหล่านั้นมีเหรียญชนิดหนึ่งที่แทบทุกคนเคยใช้แต่ไม่เคยตั้งคำถามถึงคุณค่าที่แท้จริงของมันเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญห้าบาทในยุคนั้นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความหรูหราไม่ได้ผลิตมาเพื่อโชว์ในตู้สะสมแต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อการใช้จริงเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทยเหรียญกลมสีเงินหม่นน้ำหนักที่คุ้นมือขนาดที่หยิบจับง่ายและภาพที่คนไทยจดจำได้ทันทีตั้งแต่แรกเห็นภาพนั้นไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของเงินตราแต่เป็นภาพแทนของยุคสมัยเป็นภาพแทนของความมั่นคงและเป็นภาพแทนของความต่อเนื่องของแผ่นดินสำหรับคนวัย สามสิบห้า ปีขึ้นไปเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ไม่ใช่ของแปลกใหม่แต่มันคือความทรงจำคุณอาจเคยใช้มันซื้อน้ำซื้อขนมให้ลูกนั่งรถเมล์กลับบ้านหลังเลิกงานหรือให้ลูกถือไปโรงเรียนในเช้าวันธรรมดาเหรียญเดียวกันนี้เคยผ่านมือคนทำงานคนค้าขายข้าราชการและครอบครัวนับไม่ถ้วนมันเงียบไม่เรียกร้องความสนใจและถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่มีใครคิดว่าวันหนึ่งมันจะกลายเป็นของที่คนทั้งประเทศพูดถึงแต่คุณรู้หรือไม่ว่าเหรียญทุกเหรียญมีเรื่องราวและบางเหรียญมีเรื่องราวที่ไม่ถูกเล่าเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถูกผลิตขึ้นใน ช่วงเวลาที่ประเทศกำลังเปลี่ยนผ่านทั้งด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีและระบบการผลิตเงินตรามาตรฐานการผลิตในยุคนั้นเข้มงวดแต่ในความเข้มงวดนั้นเองบางครั้งก็เกิดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดความแตกต่างเล็กน้อยที่ตาเปล่าอาจมองไม่เห็นและความแตกต่างเล็กน้อยเหล่านั้นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคุณค่ามหาศาลในอนาคตนักสะสมรุ่นเก่ามักพูดตรงกันว่าเหรียญที่มีพลังมากที่สุดไม่ใช่เหรียญที่สวยที่สุดแต่คือเหรียญที่มีเรื่องราวเหรียญที่สะท้อนยุคสมัยเหรียญที่ผ่านกาลเวลาและเหรียญที่รอดพ้นจากการถูกหลอมถูกใช้จนสึกหรือถะ กูกลืมเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นหนึ่งในเหรียญที่เกิดในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศ และนั่นทำให้มันมีความหมายมากกว่าตัวเลขที่ประทับอยู่บนหน้าเหรียญเมื่อคุณถือเหรียญนี้ไว้ในมือลองหลับตาและสัมผัสมันคุณจะรู้สึกถึงน้ำหนักที่มั่นคงความเย็นของโลหะและร่องรอยของเวลารอยขีดเล็กๆบางรอยอาจมาจากกระเป๋าสตางค์ของพ่อแม่คุณรอยสึกบางจุดอาจมาจากมือของคุณเองเมื่อหลายสิบปีก่อนเหรียญนี้ไม่ได้เป็นแค่เงินแต่มันคือพยานเงียบของชีวิตผู้คนเป็นสิ่งที่อยู่ร่วมกับความสุขความเหนื่อยล้าและความหวังของคนทั้งยุคในโลกของ การสะสมเหรียญที่ดูเหมือนเหมือนกันอาจไม่เหมือนกันจริงๆเพียงรายละเอียดเล็กน้อยเช่นความคมของตัวอักษรระยะห่างของขอบลักษณะผิวโลหะหรือแม้แต่เสียงเมื่อกระทบพื้นสามารถเปลี่ยนสถานะของเหรียญจากของใช้ธรรมดาให้กลายเป็นของล้ำค่าได้และนี่คือเหตุผลที่นักสะสมวัยผู้ใหญ่จำนวนมากเริ่มหันกลับไปเปิดกล่องเก่าเปิดลิ้นชักที่ไม่ได้เปิดมานานเพื่อมองหาเหรียญที่พวกเขาเคยมองข้ามสิ่งที่ทำให้เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ น่าหลงไหลไม่ใช่แค่ปีที่ผลิตแต่คือเรื่องราวเบื้องหลังการผลิตจำนวนบางส่วนที่มีลักษณะเฉพาะและเส้นทา ในชีวิตของเหรียญแต่ละเหรียญบางเหรียญถูกใช้จนหายไปจากระบบบางเหรียญถูกเก็บไว้โดยไม่รู้คุณค่าและบางเหรียญรอคอยคนที่มองเห็นความพิเศษของมันสำหรับผู้ชมวัย สามสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีขึ้นไปเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงกับช่วงเวลาที่คุณเคยอยู่เหรียญนี้อาจเคยอยู่ในบ้านคุณเคยอยู่ในมือคุณหรืออาจยังนอนเงียบอยู่ในกล่องใดกล่องหนึ่งโดยที่คุณไม่เคยเปิดดูมันอีกเลยและนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงของเรื่องราวนี้ความจริงที่ว่าสมบัติบางอย่างไม่ได้อยู่ในที่ไกลแต่อยู่ใกล้ตัวเรามาตลอดและนี่เป็นเพียง จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ยังมีมิติที่ลึกกว่านี้มีรายละเอียดที่น้อยคนรู้และมีจุดหักมุมที่ทำให้แม้แต่นักสะสมมากประสบการณ์ยังต้องนิ่งเงียบเมื่อได้ยินมันจนจบหากคุณพร้อมจะฟังต่อผมจะพาคุณเข้าไปลึกกว่านี้ทีละชั้นทีละความลับจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายของเรื่องราวที่จะทำให้คุณมองเหรียญเล็กๆนี้ไม่ เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเราเดินลึกเข้าไปอีกขั้น สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ไม่ใช่แค่ตัวเหรียญแต่คือช่วงเวลาที่มันถือกำเนิดขึ้นช่วงเวลานั้นเป็นยุคที่ประเทศไทยยังพึ่งพาเงินสดเป็นหลักธนาคารยังไม่แพร่หลายเหมือนวันนี้การโอนเงินผ่านโทรศัพท์เป็นเรื่องที่ไม่มีใครจินตนจินตนาการได้เหรียญทุกเหรียญจะมีบทบาทจึงมีตัวตนจริงและมีความหมายในชีวิตประจำวันของผู้คนในโรงกษาปณ์ยุคนั้นกระบวนการผลิตถูกควบคุมอย่างละเอียดแต่ก็ยังใช้แรงงานมนุษย์ในหลายขั้นตอนเครื่องจักรยังไม่ฉลาดเหมือนปัจจุบันความคลาดเค ลื่อนเล็กน้อยจึงเกิดขึ้นได้โดยไม่มีใครตั้งใจและความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยเหล่านั้นเองที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนชะตาของเหรียญบางเหรียญจากเงินธรรมดาไปสู่ของที่คนทั้งวงการตหานักสะสมรุ่นเก่าเล่าว่าเหรียญปีเดียวกันออกมาจากโรงกษาปณ์เดียวกันแต่กลับมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอย่างน่าประหลาดบางเหรียญผิวเรียบกว่าบางเหรียญมีน้ำหนักต่างเพียงเสี้ยวกรัมบางเหรียญตัวอักษรดูคมชัดผิดปกติและบางเหรียญกลับมีลักษณะที่ไม่ปรากฏในปีอื่นเลยความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในตำราอย่างเป็นทางการแต่ถูกส่งต่อกันด้วย ประสบการณ์ด้วยการดูด้วยการจับและด้วยสายตาของคนที่อยู่กับเหรียญมาทั้งชีวิตสำหรับคนวัย สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเรื่องนี้อาจทำให้คุณเริ่มนึกถึงบางอย่างคุณอาจเคยเห็นผู้ใหญ่ในบ้านเก็บเหรียญแยกไว้ต่างหากบางคนไม่ยอมใช้เหรียญบางเหรียญทั้งที่มูลค่าหน้าเหรียญเท่ากันหลายครั้งเราเคยมองว่าเป็นเรื่องงมงายหรือแค่ความเชื่อของคนรุ่นก่อนแต่ในโลกของการสะสมความเชื่อเหล่านั้นมักมีหลักฐานมาจากประสบการณ์จริงเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ บางเหรียญถูกเก็บตั้งแต่วันแรกที่ออกใช้บางเหรียญไม่เคยสัมผัสการหมุนเวียนเลยแม้แต่ครัด ห้องเดียวมันถูกเก็บไว้ในลิ้นชักในกล่องไม้ในซองผ้าหรือแม้แต่ในกระป๋องขนมเหรียญเหล่านั้นเงียบรอคอยเวลาและรอคอยคนที่เข้าใจคุณค่าของมันสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามคือความจริงที่ว่าไม่มีใครสามารถบอกได้จากภายนอกว่าเหรียญไหนคือเหรียญธรรมดาและเหรียญไหนคือเหรียญที่มีเรื่องราวคุณต้องมองต้องสัมผัสต้องเปรียบเทียบและต้องมีความอดทนเหมือนการใช้ชีวิตของคนวัยผู้ใหญ่ที่รู้ดีว่าของมีค่าจริงๆมักไม่ส่งเสียงดังหลายคนในวัยเกษียณเริ่มหันมาสนใจเหรียญไม่ใช่เพราะหวังรวยแต่เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกเชือน น่าอมโยงกับอดีตเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ทำให้พวกเขานึกถึงวันแรกที่ทำงานวันแรกที่ได้เงินเดือนวันแรกที่ส่งลูกไปโรงเรียนและวันแรกที่รู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเหรียญเล็กๆเหรียญนี้กลายเป็นตัวแทนของทั้งชีวิตที่ผ่านไปในขณะเดียวกันโลกภายนอกก็เริ่มเปลี่ยนไปคนรุ่นใหม่มองเหรียญเป็นเพียงเศษเงินแต่คนรุ่นเก่ามองเห็นคุณค่าในรายละเอียดเห็นความหมายในสิ่งที่เคยถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและนั่นทำให้เหรียญบางเหรียญถูกดึงกลับเข้าสู่แสงสว่างอีกครั้งมีการพูดคุยกันเงียบๆในหมู่นักสะสมว่าเหรียญห้าบาท ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ บางลักษณะเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เพราะคนเก็บมากขึ้น แต่เพราะมันถูกใช้จนหมดถูกหลอมถูกสูญหายไปตามกาลเวลายิ่งเวลาผ่านไปจำนวนที่เหลืออยู่ยิ่งน้อยและเมื่อของน้อยแต่คนเริ่มมองเห็นคุณค่าราคาก็ไม่เคยหยุดนิ่งแต่เรื่องที่น่าติดตามที่สุดยังไม่ใช่เรื่องราคาสิ่งที่ทำให้หลายคนหยุดฟังเรื่องนี้จนจบคือการค้นพบว่าเหรียญธรรมดาในวันนั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตบางคนได้ในวันนี้เพียงเพราะเขาเก็บในวันที่คนอื่นใช้และเพราะเขามองเห็นในวันที่คนอื่นมองข้ามและเรื่องราวของเหรียญห้าบาทปีสองห้า สามสิบยังมีเบื้องลึกที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยยังมีจุดสำคัญที่ทำให้เหรียญบางเหรียญถูกพูดถึงด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมากขึ้นทุกปีจุดนั้นคือสิ่งที่จะทำให้คุณกลับไปค้นบ้านตัวเองอีกครั้งหลังดูวิดีโอนี้จบแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมอยากให้คุณหยุดคิดสักนิดเหรียญเล็กๆที่คุณเคยถือผ่านมือมาโดยไม่สนใจวันนี้มันอาจกำลังนอนรอคุณอยู่และเมื่อคุณรู้ความจริงทั้งหมดคุณอาจไม่กล้ามองมันเหมือนเดิมอีกเลย เมื่อมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวนี้ผมอยากให้คุณฟังด้วยใจที่นิ่งที่สุดเพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าไม่ใช่เรื่องของโชคไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงดวงแต่คือเรื่องของเวลาและการมองเห็นคุณค่าที่คนวัยผู้ใหญ่เข้าใจดีที่สุดในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่อยๆหายไปจากระบบอย่างเงียบๆไม่มีข่าวไม่มีการประกาศไม่มีใครนับจำนวนว่าหายไปเท่าไรมันถูกใช้ถูกลืมถูกทิ้งและถูกหลอมไปพร้อมกับเหรียญอื่นๆที่ไม่มีใครสนใจแต่ในขณะเดียวกันเหรียญบางเหรียญกลับรอดมาได้รอดมาแบบเงียบๆอยู่ในบ้านของ คนธรรมดาอยู่ในลิ้นชักอยู่ในกล่องเก่าและอยู่ในความทรงจำของคนที่ไม่เคยรีบสิ่งที่นักสะสมระดับลึกพูดตรงกันคือเหรียญที่มีพลังที่สุดคือเหรียญที่ไม่ถูกแตะต้องนานที่สุดเพราะเวลาทำหน้าที่คัดเลือกแทนมนุษย์เหรียญที่ผ่านกาลเวลาโดยไม่สูญหายคือเหรียญที่เริ่มมีเสียงแม้มันจะยังเงียบอยู่ในมือของเจ้าของก็ตามมีเรื่องเล่าหนึ่งในวงการที่ไม่เคยถูกพูดในที่สาธารณะมากนักเรื่องของชายวัยเกษียณคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้อยู่ในวงการสะสมเขาแค่เป็นคนที่ไม่ทิ้งของเหมือนคนรุ่นก่อนจำนวนมากเข หาเก็บเหรียญไว้เพราะมันคือเงินที่เคยได้มาด้วยแรงของตัวเองไม่ใช่เพราะคิดว่ามันจะมีค่าในอนาคตวันหนึ่งเขานำเหรียญเก่ามาดูใหม่ไม่ใช่เพราะอยากขายแต่เพราะอยากจัดของในบ้านและในบรรดาเหรียญเหล่านั้นมีเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่สภาพยังคงรายละเอียดบางอย่างไว้ครบถ้วนสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยในสายตาคนทั่วไปกลับทำให้คนในวงการนิ่งเงียบเมื่อได้เห็นเพราะมันไม่ใช่แค่เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ธรรมดาแต่มันคือเหรียญที่ตรงกับลักษณะที่หายากที่สุดลักษณะหนึ่งคุณต้องเข้าใจว่าในโลกของเหรียญความหายากไม่ได้หมายถึงมีน้อยอย่างเอ ดียัวแต่มันหมายถึงเหลือน้อยในสภาพที่ถูกต้องและสภาพที่ถูกต้องนั้นไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆต้องไม่ถูกใช้หนักต้องไม่ถูกขัดต้องไม่ผ่านการดัดแปลงและต้องผ่านเวลามาได้โดยแทบไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเรื่องนี้ถูกพูดถึงแบบปากต่อปากคนจำนวนมากเริ่มกลับไปมองเหรียญในบ้านตัวเองอีกครั้งไม่ใช่ด้วยสายตาของคนใช้เงินแต่ด้วยสายตาของคนที่เริ่มเข้าใจคุณค่าของอดีตและนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวของเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสามสิบ กลายเป็นมากกว่าเรื่องเล่าแต่มันกลายเป็นกระจกสะท้อนชีวิตสำหรับผู้ชมวัย สามสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีขึ้นไปคุณคือคนรุ่น นี่เข้าใจคำว่าอดทนคุณรู้ว่าของบางอย่างต้องใช้เวลาคุณรู้ว่าคุณค่าไม่ได้เกิดจากเสียงดังและคุณรู้ว่าบางสิ่งที่เรามองข้ามในวันนั้นอาจมีความหมายที่สุดในวันนี้เหรียญนี้ไม่ได้เปลี่ยนใครให้รวยในชั่วข้ามคืนแต่มันเปลี่ยนวิธีที่คนมองอดีตของตัวเองช่วงเวลาสุดท้ายของเรื่องนี้คือช่วงเวลาที่หลายคนเงียบเพราะเมื่อทุกอย่างถูกตรวจสอบเมื่อรายละเอียดทุกจุดตรงกันเมื่อเรื่องราวของเหรียญนั้นสมบูรณ์สิ่งที่ตามมาไม่ใช่ความตื่นเต้นแต่คือความนิ่งความนิ่งของการตระหนักว่าสิ่งที่เคยถือว่าเป็นเงินเล็กน้อยในอดีต วันนี้กลายเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ด้วยความรู้สึกและแล้วตัวเลขที่ไม่มีใครกล้าพูดในตอนแรกก็ถูกพูดขึ้นมาอย่างช้าๆไม่ใช่เพื่อโอ้อวดไม่ใช่เพื่อขายฝันแต่เพื่อยืนยันว่าเวลาได้ทำหน้าที่ของมันแล้วมูลค่าที่ถูกประเมินในวันนี้สำหรับเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ลักษณะพิเศษสภาพสมบูรณ์และมีที่มาชัดเจนอยู่ที่ตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องหยุดหายใจชั่วขณะ สามสิบห้า ล้านบาทใช่เหรียญที่ครั้งหนึ่งมีค่าเพียงห้าบาทเหรียญที่คุณอาจเคยใช้ซื้อของเล็กๆในชีวิตประจำวันวันนี้ถูกพูดถึงด้วยมูลค่า สามสิบห้า ล้านบาทไม่ใช่เพราะมันเป เฮลโลหะไม่ใช่เพราะมันสวยแต่เพราะมันคือประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้เมื่อวิดีโอนี้จบลงผมไม่อยากให้คุณรีบลุกไปไหนผมอยากให้คุณนั่งนิ่งๆสักครู่แล้วคิดถึงเหรียญเก่าในบ้านคุณคิดถึงสิ่งที่คุณเคยเก็บไว้และคิดถึงอดีตที่คุณผ่านมันมาเพราะบางทีสิ่งที่มีค่าที่สุดอาจไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่อยู่กับคุณมาตลอดทั้งชีวิต